โอเคทุกคนตอนนี้แคมป์กัปตันผมกำลังโดน raid อยู่ครับ เบอร์1 M7 raid ไปแล้ว เดี๋ยวเติมยาก่อน หนึ่งปืด โดนเลยครับ
วันนั้นผมไม่เอาปอกแป๊กนะเมื่อกี้จะถือ อุ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ผมไปเกิดบ้านก่อน
สวยกูต้องการไม้พอดี ขอบคุณมีโอกาสจะในละคุณไปแล้ว มอสมันอยู่ไหนอะ อ๋อ มันอยู่45อยู่45ตัวหนึ่งแล้วก็ข้างบนตัวหนึ่งมด
ข้างบนแคมป์ผมเหรอ
ใช่ใช่
40 71 58
ไม่เอาตัวสี่ห้าได้ปะ
9
สวย ไอ้ตัวข้างบนอยู่ไหน
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน ตกแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บหนักแล้ว ผมก็เจ็บ
แตกแตกแตก
เหี้ย damage ไม่ค่อยจะขึ้นนะไอ้เหี้ย
โอ้ใส่ชุดเหล็กเต็มเลยสวย
มียาป่ะในบ้าน
โห วางนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาแล้วใส่กันแล้ว
เข้ามาเร็ว
เข้าด้วย ประตูขึ้นข้างบนอ่ะมี2ตัวนะ
มันลงมาจากทางไหนวะ
มันมดเปิดข้างบนไว้อยู่ มดฝากเก็บของทีนะ
ใช่เหรอ
เอิร์ธอยู่ตรงไหนเอิร์ธ
พี่เราข้างหน้าผมตัว
ผมเปิดตรงไหนไปวะ อ๋อ
ฝากเก็บของนะผมไม่ไปละ
เฮ้ยไอ้เหี้ย ไม้บ้านออกมาเหี้ยแล้ว
อุ้ย มันชุบเหรอ
มันชุบ
กี่ตัว
ปืนเยอะมากปืนร้อนเยอะจัดอะ
เฮ้ยแตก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 เอิร์ธเกิดมา
สองตัว มีอีกมันโดนที่บ้านยิงอยู่
ไหนวะ
ลงไปจ้า
ฝั่งไหนอ่ะ
แป๊บนะแป๊บนะ
ฝั่งนี้ข้างหลังไอ้มด มาคุมศพแล้วนะ
โอ้ผมเอาปืนกลับก่อนนะเก็บของต่อด้วยไปแล้ว
ศพผมอยู่4-5กระบอก
ใช่ผมเก็บกลับหมดแล้วมันยังมีศพอยู่ผมเก็บไม่หมด
หลังจากที่ผมไปกดกันบ้านโปรมาใช่ป่ะนี่คือเป็นคลิปของตัวแอนนะ ก็คือทุกคนจะเห็นว่าผมโดนโปรป้อมไว้กดเข้ามาในบ้านไว้ก็คือไอ้พวกตีข้างหลังบ้านผมไอ้เลข35เดี๋ยวไม่ใช้โปรป้อมกดเข้ามาในบ้านเนี่ย ก็คือวางป้อมดักเข้ามาในบ้านไม่ให้ผมมาเกิดมาได้เว้ย แต่สุดท้ายทุกคนก็คือผมมาไปส่งบ้องมาจากส่วนตัวแล้วก็พวกแม่บ้องใหญ่อะไรเงี้ยมาแล้วก็เลดป้อมมันทิ้งนะ แต่ผมมันไม่ได้อ่านวีโอตรงนั้นไว้คือแต่เนี่ยจะให้ทุกคนดูว่าผมอะบ้านผมมาโดนโปรป้อมยัดเข้ามานะคือสุดท้ายเนี่ยวิธีแก้ไอ้โปรป้อมอย่างเงี้ยทุกคนก็คือผมไปถามคนคนหนึ่งมาเขาบอกว่าให้เรานะแบบว่าวางบล็อกกับทุกคนปู ทำบ้านอะประมาณ10 คูณ 10ประมาณ10 คูณ 10แล้วลากบล็อกยาวไป ไม่ให้โปรมันวางป้อมเข้ามาได้ทุกคนก็คือไอ้โปรป้อมเนี่ยมันจะมีระยะของมันทุกคนยิ่งทำฐานกว้างอะคือเราจะกันโปรป้อมได้ง่ายมากขึ้นนะทุกคนก็อันนี้เอาเป็นวิธีกันกันนะ เนี่ยทุกคนหลังจากบวกกันทั้งหลังบ้านเมื่อกี้เสร็จใช่ป่ะอันนี้ผ่านมาประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงนะ ก็คือมีคนเขามาบวกกันหน้าบ้านแล้วเว้ยก็ตามผมมาบวกเนี่ยคืออันนี้ผมไม่ได้อัดเสียงแบบเป็นเสียงสดไว้เพราะว่าแบตโทรศัพท์ผมหมดนะ เนี่ยผมก็พยายามดันออกมาดูก่อนนะทุกคน น่ะเขายิงกันอยู่ในไบโอนะคนตอนนี้ก็คือตอนนี้ บ้านโปเนี่ยมันอยู่ข้างหลังบ้านผมแล้วโปมันเริ่มแบบใช้เต็มรูปแบบทุกคนเลข35ที่ทุกคนเห็นไปในคลิปที่แล้วอะคือมันอยู่หลังบ้านผมเลยนะแต่มันเป็นแค่บ้านฟาร์มนะบ้านหลักจริงๆมันนะอยู่มิลลิแต่ผมเพิ่งมารู้เนี่ยทุกคนดูดิมีชื่อขึ้นอีกแล้ว เนี่ยทุกคนตอนนี้คือมันมีตัวอยู่ในห้องกำลังเปิดบัตรอยู่นะทุกคน ผมกับเอิร์ธก็จะทำการเข้าไปเลยทุกคน ก็คือเป็นเพื่อนโปรแหละที่มาเปิดบัตรของอุ้ยเจ็บดิเจ็บดิ ผมก็เจ็บว่ะ อย่างเชิงก่อนอย่างเชิง ก็ทุกคนหลังจากที่ยื้อกันมาสักพักนะเมื่อกี้ก็คือไอตัวเมื่อกี้ที่ผมยิงไปอ่ะคือมันปลดของแล้วออกไปข้างนอกเว้ย คือตอนนี้ผมก็กำลังเก็บของที่มันปลดอะไรทุกคนก็คือมีพอประมาณนะไม่ได้มีอันมากมายอะไรขนาดนั้น นี่ก็คือผมช่วยกันเติมเพราะมันอยู่หน้าบ้านไงทุกคนคุมของได้อยู่ ผมก็จะมา cover ให้เพื่อนก่อน อุ๊ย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 อันนี้โปรแล้วโปรแล้วเนี่ยทุกคนที่ผมโดนเนี่ยเลือดหายไปข้อๆนี่คือโปรนะดูดิ ดูดิดูดิ ดูมันยิงเนี่ยจากไกลๆตรงนู้นเลยทุกคน โอ้โหโอ้โหโอ้โห เปิดฟังก์ชันว่ะเปิดฟังก์ชัน คือโปรเซิร์ฟนี้มันเลข35นะทุกคนโอ้โหแบบ ถ้าใครอยู่ในเซิร์ฟนี้เล่นอันเดียวกันเนี่ยทุกคนดูดิ แม่งยิงทะลุเข้ามาในบ้านเลยเนี่ยดูดินี่ขนาดผมมอบมาเนี่ย เปิดมาใหม่ทุกคน แม่งยังยิงอยู่เลยดูดิโอ้โหยิงไม่เลี้ยงเลย AK ยังอยู่ใน45ดูดิโอ้โหแม่งยิงทะลุเข้ามาด้วย หน้าต่างยังไม่รอดทุกคน แล้วแม่งก็ไม่โดนแบนเลยนะคือแบบ report ไปหลายรอบจัดอะ อย่างเซ็งเลย ก็ทุกคนอันนี้ผมก็ไปเกิดบนแคมป์บนผมมานะคืออามาดอนบนเว้ยคือโปรแม่งกำลังเก็บของผมจากที่ผมตบกันมาจากไบโอเมื่อกี้ ตบคนที่มาฟาร์มกันนะคือโปรแม่งเก็บไปหมดเลยเว้ยแล้วแม่งเอาเพื่อนแม่งในตี้แม่งเลข4เลข12นั่นน่ะมาเก็บของเว้ย โปรตัวเนี้ยเลข35ทุกคนเวลาเจอโปรอ่ะพยายามบินให้สูงกว่ามันนะ แบบบินสูงๆเลยทุกคนแล้วลงตั้งแนวฉากไปหามันนะอันนั้นคือวิธีการยิงโปรนะคือตอนนี้ผมกับเอิร์ธแบ่งกันคือเอิร์ธจะไปเกิดตรงอาร์กติกทุกคนกำลังบินลงมาจากยอดเขาให้แบบสูงกว่าโปรอ่ะ โปรมันจะยิงไม่ได้เว้ยผมก็พยายามที่จะบินสูงเหมือนกัน ก็เดี๋ยวรอดูกันทุกคนว่าจะเป็นยังไงนะ เนี่ยทุกคนตอนเนี้ยคือโปรอ่ะตัวหนึ่งอ่ะมันหลุดอยู่ข้างหน้านะด้วยโมดบอกผมโมดมาเติมจากบ้านไง นั่นแหละกำลังอยู่ตรงแท่นหินนะทุกคนกำลังเข้ามาเลย โมดโดนแล้ววะ เนี่ยโอ้โหดูดิดูดิ ตรงเกิน ก็คือตอนนี้ความหวังของหมู่บ้านคือเอิร์ธนะทุกคน คือเอิร์ธกำลังบินจากเขาอาร์กติกมายิงมันนะ เนี่ยเห็นใน map บ้านทุกคนเนี่ยผม mark ให้เอิร์ธอยู่ว่าโปรอยู่ประมาณไหน ถ้าเอิร์ธยิงได้คือจะได้ของคืนทุกคน รอลุ้นเอิร์ธทุกคน ความหวังของหมู่บ้านมีแต่แกนลูกซองด้วย บุ้ยสวย นะทุกคนเอิร์ธยิงได้เว้ยยิงโปรได้โอ้โห ยังแจ่มครับยังแจ่มยังแจ่ม เดี๋ยวเราก็ไปเก็บของที่เอิร์ธกันเลย ก็ทุกคนอันนี้ก็คือสภาพบ้านโปรนั่นก็คือที่มันอยู่ข้างหลังอ่ะ คือมันโดน raid ไปรอบแล้วเว้ยแล้วคือสภาพแม่งก็ซ่อมแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยทุกคน แบบตรงนี้ผมน่าจะ raid แม่งออกไปเลยแบบ โคตรพลาดทุกคนก็แบบแม่งก็เอาของมาเติมแคมป์แม่งเรื่อยๆอ่ะ คือผมกลัว raid ไปแล้วไม่เจอของไงแต่ มันพลาดทุกคนพลาด โปรมันอยู่ในบ้านเนี่ยทุกคนมันเล่นเป็นตี้เลยนะ แต่คือมันไม่ได้เล่นแค่ตี้เดียวไงคือบ้านเนี่ยมันเล่น3ตี้ทุกคนก็เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะ โอเคทุกคนก็ตอนนี้ผมก็มาดัก คนที่เขากำลัง raid กันนะคือน่าจะ raid เสร็จแล้วทุกคนเป็นตี้100เนี่ยไป raid บ้านไหนก็ไม่รู้นะ ตรงร้านน้ำแข็งก็คือผมจำเลขเขาพวกเขาได้ไงว่าแบบบ้านไหนอยู่ตรงไหนตรงไหน raid กันอยู่เงี้ยผมก็จะมาทำการเคาน์เตอร์ของนะ ส่วนหนึ่งที่ผมไม่อยากที่จะเอาระเบิดของผมมา raid เพราะว่าผมคิดว่า ไง มันมีโปรทุกคนถ้าเกิดสมมุติว่าระเบิดผมตกไปอะคือแบบมันเสียหมดอะมันไม่คุ้มอะผมก็จะพยายามที่จะมาเคาน์เตอร์คนแทนนะทุกคน ก็คือเป็นตี้บน น้ำแข็งบอมเนี่ยมา raid บ้านนี้น่าจะแตกแล้วทุกคนก็เดี๋ยวรอดูกันว่าเป็นยังไงนะ ก็ทุกคนเราเจอคุณซับนะก็คือเป็น component คนพวกเชือกพวกท่ออะไรพวกเนี้ย ถ้าคนที่เคยลง 44ทุกคนจะรู้ดีว่าถึงเราจะมีผงมากแค่ไหนอ่ะแต่ของวิ่งห้องเราโคตรขาดเลยคือเพราะมันบวกกันตลอดไงทุกคนมันไม่สามารถที่จะฟาร์มกันได้ตลอดอ่ะก็คือถ้าเจอพวกเชือก component อะไรพวกเนี้ยก็คือต้องเก็บทุกอย่างทุกคน ถ้า อย่างบ้านบอดเนี้ยคือมันก็ตัดยากนะทุกคนเพราะว่าแบบว่ามันแบบ คนเยอะอะ44คือมัน on ตลอดไงทุกคน ถ้าเจอ component ก็แบบ น่าจะเก็บตลอดดีกว่า อันนี้คือเป็นคำแนะนำของผมนะ โอเคทุกคนหลังจากที่ผมเคาน์เตอร์บ้านนั้นเสร็จใช่ป่ะก็คือเอิร์ธก็บอกว่ามีคน raid กันอีกหลังนะคนตรงบ้าน shop กลางนะคือตอนนี้ผมก็จะอยู่กับไอ้ภูมิแล้วก็เอิร์ธนะคือตอนนี้โมดไม่อยู่นะคืออยู่กัน3คนผมก็จะไปเคาน์เตอร์พวกเขากันนะก็คือผมจะพยายามไม่ใช้ระเบิดจะใช้ระเบิดน้อยสุดดูดิผมออกมาผมครับผมนำติดมาบานเลย เสียวหลุดอยู่เนี่ยทุกคนก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะเดี๋ยวผมก็จะตัดเป็นการพากย์เสียงสดนะเพราะตอนนี้แบตโทรศัพท์ผมมาละ
ใช่ชื่อหลายตัวอยู่ในบ้านเนี่ย
แล้วนี่ออกมาฝั่งนี้ละเอิร์ธยิงล่อไว้เอิร์ธยิงล่อไว้ ผมเห็นละ สองตัวสองตัว ไอ้ภูมิเห็นป่ะ
นะ
กูเอาตัว 4-5
ข้างหลังนะ
เดี๋ยววนตัวล่างนะ
มึงเอาตัวกูเอาตัวนี้นะข้างบนเนี่ย
เออ ยิงไอ้นั่นไปนะไอ้นี่หันไปเดี๋ยวกูไปยิงไอ้นี่ต่อ
ได้ตัวปะ รถสายเข้า
เดินรอดไหม
อยู่ รออยู่ เหลืออีกตัวนึงอะข้างบน
ข้างบนแตกไปแล้ว
ได้บ้านก่อนแล้ว
มีตีนในบ้าน
เอิร์ธครับถังได้ป่ะ
ฮะ
ใครครับถังได้มั่งครับถังได้ป่ะ
ครับได้ครับได้
ไอ้ภูมิมันมีกระสุนเจาะอูซี่อยู่อะ
บ้านโดนบ้านโดนเฮ้ยบ้านโดนบ้านโดน
ฮะ
บ้านโดนบ้านโดนบ้านโดน
ชิบหายแล้ว
แตกแล้วแตก
คืออะไรเนี่ย
มันแตกป้อมไฟฟ้า
บ้านโดนบ้านโดน
เดี๋ยววิ่งไปนี่ให้แล้วกันอยากไปเกิดบ้าน
เอ้ยกันไหวปะน่ะ
ได้อยู่แล้ว
ตายแล้วตายแล้วระเบิดตายแล้ว12 ตาย
เชื่อหมดยัง เชื่อหมดป่ะเออ
เช็คอยู่
ไปเอาต่อตรงนี้โอเค
หมดใช่ไหม
ซ่อมเสร็จนะ ซ่อมก่อนนะ
เกมไปตรงไหนวะเนี่ย
มาดูรอบๆดูด้วยนะ
มีมาแล้วมีมาแล้วบนหัวกู2ตัว
หัวมึงทิศ
ทิศอีเห็นป่ะ
อีเหรอ
ได้ลูกบ้องลูกบ้อง
เก็บให้
ได้ลูกบ้องได้ไดนาไมต์
เยอะป่ะ
ไปป้องด้วย เออได้อยู่ ป้องได้แค่สองลูกเอง มันครับดักอ่ะไป
โอเค
ไม้ตรงไหนอีกอะ อีกส่วนนึงอะ
ตรงนี้ตรงนี้
แต่ตรงไหนภูมิเราตรงไหน
จริงๆมันแปะข้างบนเลยก็ถึงบิวแล้วเนี่ยเออข้างบนเลยก็ได้
โอเค
แผ่นกลางเลยบิว
ตรงนั้นรอ
แต่มันจะรออุดนะต้องรีเดียว
ต้อง4 แผ่นอ่ะกูไปด้วยดีกว่าชื่อยังไม่มา
มันจะได้สามแผ่น
เออ ผมขอสี่ลูกเลยผมขอสี่ลูก เดี๋ยวผมเข้าไปข้างในดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันอุด
รอบละ รอบละรอบละ เดี๋ยวรอผมแป๊บนึงนะรอผมอีกสามลูก
เดี๋ยวผมเข้าไป สามลูกนะเดี๋ยวผมเปิดประตูเลย เข้าไปเล่นไง พอ ไม่ทันบอกไม่ทัน ไอ้เหี้ย ได้ประตูแล้วนะถึงเลยไหม
อ้าว
เฮ้ยเฮีย
ใครจะไปคิดว่าแม่งทำโง่ขนาดนี้วะ
อุ้ยเฮียหายเยอะ
บิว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  บิวบิวแป๊บนึงนะ
ไอ้ภูมิออกไปครบนอกภูมิ
ไอ้นี่น่ะมีใครครับบิวไว้ปะ
ไม่มีดิ
ไม่มีไม่มี
ครับหน่อยครับหน่อยเด็กขอบิวเต็ม นี่ไม้ที่ผมเนี่ย
ผมค้ามันเลย
เฮ้ย
ได้ไหมวางได้ไหม
เอาเลยนี่นี่นี่ไม้มันดับไปแล้ว
ไปปิดบ้านก่อน
รอ
ปิดบ้านก่อน
เดี๋ยวปิดให้
ไปแล้วนะไปแล้วนะ
วางอ่ะ วาง
ไปแล้วไปแล้ว
แปะ
รอวางบิวเลยนะ
รออยู่
แต่ วางยังไงไอ้เหี้ยไม่แตกไม่แตกไม่แตก
อุ้ยเอาไดเลยเหรอไม่บอก แตกแล้ว
เล่นด้วย มายิงตัวไหนวะ
ตกน้ำปุ๊บน้ำไม่ให้เล่นด้วย
ตรงนะ จะแตกแล้วตรงมันจะแตกโดนไปนัดนึงแล้ว
ต่อไปเอาเคลียร์ระเบิดก่อน เคลียร์ระเบิดเต็มต้นอ่ะ
เฮ้ยเย้ยแม่งดักข้างหลัง
แตกปะ
ไอตัวบนอะไรยังไม่แตก
แป๊บนึงแป๊บนึงกูยิงประตูให้กูยิงประตูให้
ไม่ต้องเดี๋ยวกูขึ้นไปลูกเอง มันขึ้นได้ปะ
ขึ้นเดี๋ยวกูต้องล่อว่ะ เฮ้ยมึงล่อแป๊บนึงมึงอย่านั่นมึงอย่านั่นมึงอย่านั่นนะอย่าขยับนะ
ทำไมอะ
อยู่เฉยไว้อยู่เฉยไว้
มันอยู่ไหนอะ45เหรอ
มึงรอกดกระโดดบินนะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยกูแปะแล้วกูแปะแล้ว แตก
โอเคทุกคนก็ตอนนี้ผมกำลังจะไปเก็บ AirDrop กับเอิร์ธแล้วก็ไอ้ภูมินะ ตอนนี้อยู่กัน3คนเหมือนเดิมก็คือผมเนี่ย กำลังมาเก็บ AirDrop ที่ Airport เพื่อที่จะมาหาบ้านมาหาคนยิงมาหาอะไรเงี้ยคือแต่ผมก็เสียวโปนมานะทุกคน และแล้วระหว่างทางเนี่ยผมก็มาเจอบ้านบอทไฮตรงนี้ก็คือ น่าจะมี component เหลืออยู่ทุกคนก็เดี๋ยวผมก็จะบวกแอร์แล้วก็เอา component บ้านบอทกลับบ้านกันนะทุกคน
ขึ้นจากนี่เลย สองตัว สองตัว
มึงขึ้นไปก่อนนะกูเลย 39 39ซ้ายมีตัวนึงซ้าย AK เคาะอยู่
ผมอ่ะผม
ไม่ใช่ไอ้สัตว์ตรงกลางตรงกลางตรงกลางตัวหนึ่ง กลาง
ไอ้ภูมิดูหลังดิ
กูปีนขึ้นมาแล้ว อยู่ในคำแดงในตรงกลาง
โอเค
คำแดงหน้าเอ
รถถังอยู่ไหนวะ
ไอ้สัตว์ แตกสัตว์คำแดงแตก เกมกูอะ ต้องเลือก
มา
เออเนี่ยมีตัว
มาครบคนเด
เออผมเดินมา
แปะนะ
เลยมาเลย เยี่ยมคนยังเหมือนเดิม ไม่รู้อะ
เออรอปิดเลย ปิด
ถึงนิ้วเราปะเนี่ย ยังไงหรอกจัดเลย ไม่ได้หรอกไป ต้องวิ่งตัด โอ้ยตั้งแต่เจอพวกดาวเดินฟาร์มกันอีก นี่เลยขึ้นนี่ไปเลยไปวัดจากบ้าน12เอา
โอ้โห
เก็บบ้าน12เอ้ย11 11บ้าน12อยู่ข้างบ้านเรา
ของกลับบ้านแบบ
ไหนเนี่ย
เดี๋ยวกูกลับไป
ปักหลักเลย
ผ่านเทรดดีกว่าผ่านเทรดดีกว่า โอ้ยอย่าผ่านตรงแก๊ส
เฮ้ยฟูอย่าเข้าไปฟูอย่าเข้าไปตรงนั้นมีอะไรเหรอตรงไหน
มันโหด
อ๋อตรงนั้นแหละ
บอทโหดดิเหี้ย
ตรงนั้นไม่หมดสามสี่ ไม่เย็นเยอะ มันไล่ตีเหรอหรือว่าอะไร ผมโดนเมื่อวานฟันอ่ะชุดท้ายสามเอ้ยสี่ทีอ่ะแตกเลย มีอะไรดีไหมยิงมันได้
มี
157แรกเอาแรก เยอะเหรอ